สวัสดีค่ะ ลี่เดอะตรีทัชนะคะ เดอะตรีทัชเราผู้เข้าใจกระเบื้องเพื่อบ้านคุณ วันนี้ลี่จะมาขอแนะนำนะคะ วิธีการที่เราจะเลือกกระเบื้องไปใช้งานนะคะ เราจะต้องดูในเรื่องของการดูดซึมน้ำซึ่งเป็นปัจจัยหลักๆเลยในการเลือกกระเบื้องไปใช้ในสถานที่ต่างๆนะคะ การดูดซึมน้ำเนี่ยกระเบื้องแบ่งออกได้ทั้งหมดเป็น 3 ประเภทหลักๆนะคะ ก็จะมี 1 ดูดซึมน้ำต่ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณการดูดซึมน้ำ3 ประมาณ 0.5 ถึง 3% นะคะ อันที่ 2 ก็คือไม่ดูดซึมน้ำเลยนะคะ ก็คือ 0.5% ลงไปหรือแทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ดูดซึมน้ำสูง ก็คือเราตีที่ 3% up นะคะ คราวนี้เนี่ยจะมาลองทดสอบให้ดูนะคะ คุณลูกค้าสามารถทดสอบเองได้นะคะ ที่บ้านก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหินธรรมชาตินะคะ จะสังเกตว่าซึมลงไปเลยเห็นได้ชัดนะคะ อันที่ 2 จะเป็นในส่วนของกระเบื้องดินเผานะคะ ที่เผาไฟตามอันนี้ก็ซึมเหมือนกัน อันที่ 3 ก็จะเป็นเนื้อกระเบื้องเซรามิกนะคะ อันนี้ก็ซึมเร็วพอสมควรนะคะ ก็คือ 3 ประเภทเนี้ยเราตีเป็นการดูดซึมน้ำสูงนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของกระเบื้องที่ดูดซึมน้ำต่ำนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 3% เห็นไหมคะว่าจะมีการลอยน้ำอยู่ การซึมเนี่ยมันจะเร็วช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของกระเบื้องในเรื่องของการเผานะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเนื้อดินด้วยนะคะ